ครับแล้วคุณยายก็จะได้มอบทางเจ้าภาพก็จะได้มอบเงินให้ชมรมครับเพื่อเป็นการบำรุงชมรมนะครับ ครับลำดับที่สามก็จะเป็นการมอบ ทุนการศึกษา ให้กับโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนนะครับ ขอกราบเรียนเชิญ ครับลำดับที่ห้าก็กราบเรียนเชิญ
เรียนคุณ ตาร้อยตำรวจตรีสุพงษ์อุ่นสน ลูกๆขอกราบขอบพระคุณคุณตาสุพงษ์เป็นอย่างสูง ที่อยู่เคียงข้างคุณยายประคองอุ่นสน ช่วยเลี้ยงดูลูกๆทั้งแปดคน จนเติบใหญ่ให้ความรักความอบอุ่นอบรมสั่งสอนลูกๆให้เป็นคนดี ให้ได้รับการศึกษามีหน้าที่การงานที่มั่นคงและมีครอบครัวที่สมบูรณ์ ขอบพระคุณคุณตาที่ให้ความรักความเมตตา และเป็นกำลังใจแก่ลูกๆและหลานทุกคนตลอดมา ในนามของลูกหลานตระกูลอุ่นสน ตระกูลจุฑานนท์ตระกูลนามวิจิตร ตระกูลตุ้ยศักดา และตระกูลกิ่งคำ ทุกคนรักและเคารพคุณตามาก คุณงามความดีทั้งหลาย ที่คุณตาสะสมมาขอให้เป็นอานิสงส์ส่งดวงวิญญาณของคุณตาสุพงษ์อุ่นสน สู่สวงสวรรค์ด้วยเถิด ด้วยรักและเคารพอย่างสูงจากลูกหลานทุกคนค่ะ
พฤษภกาสร อีกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่ห์คง วางวาย เมื่อลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี จับคนละสองอันก็ได้นะครับ สังขาราอุปาทวยธรรมิโน
เรียนเชิญทั้งสี่ท่านเลยนะครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปเป็นผู้พิจารณาผ้าบังสุกุล สี่คุณตานิสันสิริคำ กราบเรียนเชิญครับผม กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปพิจารณาผ้าบังสุกุล
สวัสดีครับ
ผู้อำนวยการบรรทูลชุมแวงวาปี
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวาย
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตตวานิโยชันติเตสังวูปสโมสุโข
ครับลำดับต่อไปหมู่บ้านโนนทัน ประธานฝ่ายสงฆ์ พิจารณาผ้าไตรมหาบังสุกุล วางดอกไม้จันทน์ พร้อมนำประชุมเพลิงเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชนในลำดับต่อไป